5 ข้อผิดพลาดของการถ่ายรูปด้วย iPhone ที่คนมักจะเป็นกันนะครับ สวัสดีครับ ผม GOLFGN นะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพูดถึง 5 ข้อผิดพลาดของคนที่ใช้กล้อง iPhone นะครับ ถ่ายรูปแล้วมักจะทำพลาดกัน มีอะไรกันบ้าง ติดตามมาดูเลยครับ ข้อผิดพลาดแรกเลยนะครับ ที่คนมักจะทำผิดกันก็คือการใช้ zoom in นะครับ หรือการขยายภาพเข้าไปเวลาถ่ายรูปนะครับ การขยายภาพเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันจะทำให้กล้องเนี่ยครับซูมเข้าไปก็จริง แต่ว่าด้วยการที่เป็นกล้องมือถือนะครับ มันไม่เหมือนกล้อง DSLR หรือกล้องใหญ่ ครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็น digital zoom เมื่อซูมออกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นการขยายพิกเซลหรือขยายภาพขึ้นมานะครับทำให้ภาพเนี่ยสูญเสียรายละเอียดไป แล้วก็แสงสีอะไรนะครับอาจจะผิดเพี้ยนหรือมี noise เกิดขึ้นมาได้นะครับ แนะนำว่าให้เดินเข้าใกล้ตัวแบบจะดีกว่าครับเอากล้องเราเนี่ยเอาเดินเข้าใกล้ตัวแบบอย่างถ่ายรูปดอกไม้ ถ่ายรูปมอเตอร์ไซค์ถ่ายรูปบุคคลนะครับ เดินเข้าใกล้ตัวแบบจะดีกว่าที่เราจะ zoom in เข้าไปนะครับ ส่วนถ้ากล้องใครมีเลนส์ tele นะครับหรือว่าเลนส์ที่แบบคูณ2นะครับแนะนำให้เปิดใช้ แล้วมันจะทำให้เราสามารถเข้าใกล้ตัวแบบได้ดีกว่าการที่เรา zoom in และข้อผิดพลาดข้อที่2นะครับที่คนมักจะทำพลาดกันเลยก็คือการถ่ายรูปเอียงนั่นเองครับเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นถ่ายรูปใหม่ๆนะครับการถ่ายรูปเอียงเนี่ยวิธีแก้เลยนะครับก็คือการที่เราเปิด grid ไว้ที่กล้องนะครับการเปิด grid เนี่ยก็เข้าไปเปิดในแอปของกล้อง iPhone นะครับการเปิด grid นี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถ ถ่ายตามเส้นแนวขอบฟ้าครับหรือเส้นเสา หรือเส้นแนวที่เป็นแนวตรงแนวนอนนะครับทำให้ไม่เอียง ซึ่งต่อให้ถ่ายเอียงนะครับ เวลาเข้าไปในแอปของกล้อง iPhone นะครับหรือแอปของรูปภาพมันจะสามารถแก้ได้ง่ายกว่าที่เราไม่เปิด grid นั่นเองนะครับ มันจะบิดองศารูปได้น้อยกว่าและทำได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ แนะนำให้เปิด grid ทุกครั้งเวลาถ่ายรูปนะครับ เราจะได้รูปที่ไม่เอียงนั่นเองนะครับ ข้อผิดพลาดข้อที่ 3 เลยนะครับ ที่คนมักจะทำพลาดกันเลยคือ เวลาเราเปิดแอปกล้องขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วเราไม่กดโฟกัสนะครับ เวลาเราถ่ายรูป โดยปกติแล้วเนี่ยแอปของกล้องนะครับ เวลาเปิดมาเนี่ยมันก็โฟกัสให้ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ที่ผมแนะนำเลยก็คือให้แตะโฟกัสไปที่หน้าคนด้วยนะครับ เพื่อช่วยกล้องนะครับให้รู้ว่าเราต้องการจุดโฟกัสตรงไหน ถ้าถ่ายแบบคนให้แตะที่ดวงตาหรือแตะที่ใบหน้าคนนะครับ ภาพใบหน้าหรือภาพดวงตาจะเด่นชัดมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นรูปวัตถุรูปดอกไม้ก็แนะนำให้แตะเข้าไปด้วยครับ เพราะว่าโดยส่วนมากที่ผมเห็นหรือว่าตอนที่ผมถ่ายรูปแรกๆเราเปิดกล้องมาแล้วเรากดถ่ายเลย ถ้าไปเปรียบเทียบกับตอนที่เราแตะรูปวัตถุที่เราต้องการให้มันโฟกัสให้กล้องโฟกัสนะครับ เราจะได้รูปที่คมชัดมากกว่านั่นเองนะครับ เวลาถ่ายรูปอย่าลืมแตะจุดโฟกัสให้กล้องด้วยนะครับผม แล้วข้อผิดพลาดข้อที่ 4 ที่คนมักจะทำพลาดกันเลยนะครับ ก็คือการทำกล้องสั่นนะครับ การทำกล้องสั่นนะครับ เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราจะได้ภาพที่สั่นไหว ยิ่งตอนกลางคืนนะครับ กล้องจะเปิด speed shutter นานกว่าปกติ ยิ่งมือเราสั่นไหวมากเท่าไหร่ครับ เราก็จะได้ภาพที่สั่นไหวมากเท่านั้นนั่นเองนะครับ วิธีการแก้เลยก็คือแก้ที่การจับกล้องของเรานั่นเองนะครับ การจับกล้องที่ผมจะแนะนำเลยก็คือการใช้นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยในการประคองด้านข้างของโทรศัพท์และ3นิ้วนี้ประคองด้านหลัง แล้วก็อีกมือนึงประคองมืออีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเป็นตัวกดชัตเตอร์ทั้งแนวตั้งและแนวนอน แล้วก็เวลาตอนกดชัตเตอร์นะครับกั้นหายใจนิดนึงนะครับ จะช่วยให้ได้ภาพที่นิ่งที่สุดนั่นเองนะครับ ข้อผิดพลาดข้อที่ 5 เลยนะครับก็คือการที่เราใช้ฟิลเตอร์ในการถ่ายภาพ ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยปิดฟิลเตอร์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพด้วยมุมปกติ หรือว่าด้วยสีปกติก่อนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะใส่ฟิลเตอร์จริงๆเนี่ยให้เราไปใส่ฟิลเตอร์ในแอป ถ่ายรูปในแอปรูปของ iPhone นะครับ สามารถ add ฟิลเตอร์เข้าไปทีหลังได้ครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็เป็นเนาะเวลาเราใส่ฟิลเตอร์มันจะดูว้าวๆหน่อย แต่ว่าถ้าใส่ฟิลเตอร์ในตอนที่เราถ่ายรูปเนี่ยแสงสีหรือว่ามุมมองอะไรบางอย่างของเราอาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะครับ แนะนำว่าให้ถ่ายรูปในมุมมองปกติในสีปกติครับ แล้วก็ไปใส่ฟิลเตอร์เอาทีหลังนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ 5 ข้อผิดพลาดในการถ่ายรูปด้วย iPhone ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะและช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงของคริสต์มาสแล้วก็ช่วงของปีใหม่ ก็อยากจะขออวยพรปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas ทุกคนนะครับให้มีความสุขกันมากๆนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้ามีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับกำลังใช้กล้อง iPhone อยู่แล้วก็หัดถ่ายรูปด้วย iPhone นะครับอย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องดูนะครับเพื่อเขาจะไม่ได้ทำผิดพลาดอีก แล้วก็สามารถพัฒนาการถ่ายรูปด้วยการใช้กล้อง iPhone มากขึ้นอีกนะครับอ๋อผมมี playlist การถ่ายสอนถ่ายรูปด้วย iPhone เนาะสายถ่ายรูปสวยด้วย iPhone อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับ ผมจะสอนตั้งแต่แบบพื้นฐานจนถึงขั้นแบบค่อนข้างจะ advance หน่อยเลยนะครับ ค่อนข้างยากไปถึงการแต่งรูปเลยนะครับ ก็แนะนำให้ตาม playlist นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งตามกันมานะครับผม แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ 5 ข้อผิดพลาดของการถ่ายรูปด้วยโอย <laughs> ถ้าเราถือกล้องไม่ดี เราจะได้ภาพสั่นนั่นเองนะครับ วิธีที่ทำ ผมแนะนำว่าให้เราถ่ายรูปนะครับ โดยไม่ต้องใช้ฟังก์ชันฟิลเตอร์ เอ้ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้ฟังก์ชัน เอ้ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ โอ้ย เอาใหม่3 2 1ครับ